สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูผัดข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ จะเป็นผัดพริกนะคะข้าวโพดอ่อนนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความชอบเลยจ้า ผัดพริกข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ วันนี้ก็จะผัดใส่หมูสับนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมด้วย แล้วก็พริกกับกระเทียมหั่นหยาบๆนะคะพริกอันนี้ไปเลยจ้า วัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็ไปทำการผัดกันเลยนะคะ เมนูอร่อยๆจ้า ตั้งกระทะนะคะก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ สมพรก็จะใช้น้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราหั่นไว้นะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยจ้า ใครชอบเผ็ดน้อย เผ็ดมากก็ใส่พริกเพิ่มได้นะคะ วันนี้สมพรชอบเผ็ดนิดนึงก็ใส่พริกเยอะนึงเยอะไปนิดนึงนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ เมนูบ้านๆนะคะ ผัดกินเองนะคะ ไม่ได้ผัดขาย มีอะไรเราก็ใส่ใส่ไปนะคะ ในตู้เย็นมีอะไรหยิบจับมาใส่นะคะ ใส่หมูที่เราสับลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุก ใส่หมูสับจ้าวันนี้ ดูแล้วนะคะก็จะคล้ายๆกับผัดกระเพราข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ แต่พริกอันนี้เราไม่ได้ตำนะคะ ใช้หั่นเอา แต่เราไม่ได้ใส่ใบกระเพราเราจะใส่ต้นหอมนะคะนี่นะคะ หมูเริ่มสุกเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยจ้าข้าวโพดฝักอ่อนนะคะนำมาผัดก็อร่อยนะคะ ยิ่งนำมาต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ จะอร่อยมากๆเลยนะคะข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ก็เลยสับเปลี่ยนนำมาผัดพริกข้าวโพดฝักอ่อน ใส่หมูสับนะคะ นี่จ้าหมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยข้าวโพดนี้เราก็จะใช้เวลาผัดนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวโพดจะแข็งแล้วก็สุกยากนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลย ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า กลิ่นหอมมากๆเลย เราใส่พริกนะคะ ก็จะเพิ่มความเผ็ดนะคะ ทำให้เรามีรสชาติแล้วก็ทานอร่อยขึ้นด้วยนะคะ เติมน้ำลงไปเลยจ้า เราก็ผัดทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ข้าวโพดสุกนะคะ เพราะข้าวโพดจะสุกยาก นี่นะคะ ก็ต้องใช้เวลานานนิดนึง นี่นะคะ ข้าวโพดก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลย เพื่อนๆก็นำไปทำทานกันดูนะคะ จะผัดแบบจืด ผัดแบบเผ็ด ผัดกระเพรา ผัดใส่วุ้นเส้นก็ได้นะคะ สำหรับข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ก็ทำได้หลากหลายเมนูเลยจ้า นี่เราก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ใช้น้ำตาลทราย อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินหรือใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ก็ปรุงแบบที่เราชอบเลยนะคะ หลายบ้านหลายคนอาจจะทานไม่เหมือนกันนะคะ นี่ข้าวโพดก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะเราก็ชิมรสเลยจ้า ได้ที่แล้วนะคะ พอดีพอดีไม่ต้องเติมอะไรเลย นี่ข้าวโพดสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า ผัดพริกข้าวโพดอ่อน ใส่หมูสับนะคะ ใส่ต้นหอมถ้าใส่ใบกะเพราก็จะเป็นผัดกระเพราได้ นี่ ก็แล้วแต่ความชอบว่าจะใส่ใบกะเพราหรือใส่ต้นหอมนะคะ นี่ สุกแล้วนะคะ อร่อยอร่อยจ้า สำหรับเมนูผัดข้าวโพดฝักอ่อนใส่หมู นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทำการตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆ น่ากินด้วยนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ไปจ้า เราไปทานกับข้าวกันเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับวันนี้ ผัดพริกข้าวโพดฝักอ่อนใส่หมูสับ อร่อยอร่อยจ้า วันนี้ก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆ นะคะ ใครชอบก็สามารถที่จะนำไปทำทานกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ พบกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ